คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปยิ้มรับสิทธิ์เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่มีการคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนเพิ่มขึ้นครอบคลุมมากขึ้นการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตของผู้ประกันตนก็มีสิทธิ์คุ้มครองที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ
ดาวสุดาสุขสงบอายุ 20 ปี อาชีพนักศึกษา สำหรับคุณสมพงษ์สุขสงบเป็นพนักงานขับรถในบริษัทแห่งหนึ่ง พอทำงานมาได้อายุ 55 ปี เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณสมพงษ์เมื่อโรคร้ายพรากชีวิตของคนขับรถที่ชื่อนายสมพงษ์แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือนางสาวสุดาสุขสงบที่ต้องขาดเสาหลักของครอบครัวไปในวัย 20 ปี
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวสุดาสุขสงบนะคะ อายุ 20 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สำหรับคุณพ่อสมพงษ์ตอนที่มีชีวิตอยู่คุณพ่อทำงานอะไรครับ
คุณพ่อสมพงษ์เป็นพนักงานขับรถบริษัทเอกชนค่ะ ก็เริ่มไม่ได้ไปทำงานสักพักแล้ว หลังจากนั้นก็เข้าโรงพยาบาลได้สักพัก แล้วก็เสียชีวิตลงค่ะ
คุณพ่อป่วยเป็นโรคอะไรและหลังจากนั้นชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
คุณพ่อของหนูป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง พอท่านเสียไปเนี่ยหนูก็ไม่รู้จะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงอะค่ะ
แล้วน้องดาวสุดาก้าวผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ยังไงครับ
สำหรับตอนนั้นนะคะก็มีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาพลิกในชีวิตหนูก็คือประกันสังคมค่ะ โดยคุณพ่อได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนกับประกันสังคมไว้ ที่ประกันสังคมเขาได้บอกมาว่ามีพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ออกมา หนูก็ได้รับการดูแลที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
การดูแลจากประกันสังคมช่วยพลิกชีวิตเราได้ขนาดไหนครับ
สำหรับประกันสังคมอะค่ะก็มีส่วนช่วยตั้งแต่ที่คุณพ่อป่วย และตอนที่คุณพ่อรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปทำงาน ทางประกันสังคมก็มีเงินชดเชยกรณีที่ว่างงานให้แก่คุณพ่อ ถัดมาเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตก็ได้รับสิทธิความคุ้มครองในกรณีพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ แม้คุณพ่อจะส่งเงินสมทบไม่ครบ ก็ได้รับเงินสงเคราะห์กรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตาย โดยเงินตรงนี้เองอะค่ะ หนูก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลังจากที่หนูเสีย เสาหลักของบ้านไป เช่น ทุนการศึกษา แล้วก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ
สำหรับชีวิตของใครบางคนเมื่อเจอกับสภาพปัญหาที่ยากลำบากขอเพียงแค่เรายังไม่หยุดความพยายามและทำความดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเปรียบได้เหมือนกับสิทธิ์จากประกันสังคมที่สามารถชดเชยและคุ้มครองผู้ประกันตนอย่างเราๆครับ